คุณมาสุสอนนะเห็นประวิตรไหมครับประวิตร
ก็อยู่ข้างในกับคุณไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยออกมานานแล้ว
งั้น ก็คงอยู่แถวนี้มั้งคะ
ยืนคนเดียวไม่เหงาอะคุยกับผมก็ได้นะ
โทษค่ะ
คุยกับผมผมเป็นประวิตร
แอบมาอยู่ที่นี่เอง
ท่าน
อ๋อไม่ต้องหรอกครับตามสบายตามสบาย ตอนนี้คุณมธุสร เป็นแม่บ้านเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำไมคะ
คงพอมีเวลาเตือนประวิตรเขาบ้าง โนี้เขา ไม่ค่อยเข้าทำงาน หายไปบ่อยๆเป็นห่วง กลัวว่าจะเสียอนาคต ยังหนุ่มยังแน่นเจ้าชู้ซะจนเสียงาน ต่อไปจะลำบาก คุณต้องช่วยเขาหน่อย
ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับเขาดีแล้วล่ะค่ะ
น่าเห็นใจคุณมธุสร ผมสงสารคุณ ผมก็อย่าทำเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็จะพยายามช่วยให้เขาก้าวหน้าขึ้น ผมจะพยายามช่วย ดีไหม
ขอบพระคุณมากค่ะ
แต่คุณก็ต้องช่วยเขาด้วย ช่วยเขาในทางอ้อมยังไงล่ะ
ยังไงคะ พึ่ง กลับบ้านเถอะลูก
เอ้าแม่คะแล้วพ่อคะ แม่คะทำไมไม่รอพ่อก่อนนะคะ
พึ่ง ออกไปก่อนลูกไป
ไปนะ ไป
ทำไมล่ะมันจะถามทำไมเล่าถามโง่ๆอยู่ได้
เดี๋ยวให้มาเห็นเข้าอ่ะไปจากรถเลยนะ
โอ้ยมาเห็น รีบไปเล่าเดี๋ยวคนก็แหมหรอก
คนมาแล้วอ่ะ ทำไมคุณถึงได้เลวอย่างนี้นะ เอาไปเอาไปจากรถฉันนะ
แกนั่นแหละไป
คุณก็เหมือนกันออกไป
โอ้ไว้จะบีบทำไม ร้อนเขาไหมล่ะ ไป ไป ซอน ซอน
คุณจะไปไหนมา
ไปสิจะมาหาอะไรเล่าไป
จะไปไหนเล่า
ซอน แท็กซี่
แม่คะ แม่คะแม่ แม่คะ แม่แม่คะ แม่แม่คะ
แม่ทนต่อไปไม่ไหวแล้วลูกแม่ทนไม่ไหวแล้ว แม่จะไม่อยู่กับมันอีกแล้ว แม่ขอโทษนะพึ่ง แม่ขอโทษแม่ทนอยู่กับมันไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ พึ่งจะอยู่กับแม่ พึ่งจะดูแลแม่เอง พึ่งไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไรพึ่งอยู่ได้ พ่อ พ่อพ่อ
นี่
อย่า
ขึ้นมา
อย่าทำแม่
ขึ้นมาสิอย่าสำออย
อย่าทำแม่ อย่าทำแม่
ไป โดนให้คนนะไป
พ่ออย่านะคะ อย่าทำแม่ อย่าทำเลย อย่า
ปล่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พออย่า
ปล่อย
ทำแม่
กี่สลึงกี่แสนกี่ล้านฉันว่าไป อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันกับลูกสาวฉัน ไปเลยไอ้คนชั่วมึงเสียเข้าสุขจริงๆเนี่ยแกเนี่ย
บอกว่าอย่าให้เจ็บนะมึง
คนไป
ไป
พ่อพอแล้วพ่ออย่าทำ อย่าทำแม่
ฉันจะหย่ากับเธอ
พ่อใจร้ายพึ่งเกลียดพ่อพึ่งเกลียดพ่อ
ขายบ้าน แล้วก็แบ่งสมบัติกันคนละครึ่ง
ไม่มีทาง แกจะไม่ได้อะไรจากฉันสักบาทเดียว บ้านที่อยู่ สมบัติทุกชิ้นมันเป็นของของฉันฉันจะเก็บไว้ให้ลูก
ฆ่ามันประวิตร
เซ็น
ไม่พึ่งเกลียดพ่อ พ่อ เร็ว ฆ่ามัน ฆ่าแล้วสิ ฆ่ามันประวิตรฆ่ามัน
พึ่ง แม่ แม่ฟื้นแล้ว คุณแม่สลบไปวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเต็มๆเลยอะค่ะ หิวน้ำไหมคะหรือเพิ่งเอาให้
ไม่
ไงจ๊ะ ฟื้นแล้ว โอ้ยนี่ ยายพึ่งร้องไห้เป็นวักเป็นเวรกลัวแม่ตาย แต่ฉันรู้เธอมันไม่ตายง่ายๆหรอก เธอมันหนังเหนียว โอ้ยกลุ่ม นี่จะเอายังไงกันเนี่ยฮะ คืนให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะ เธอจะหนังเหนียวขนาดไหนมันก็ไม่ไหวแล้ว อย่าค่ะ